ปิดท้ายกันที่การแข่งขันฟุตบอล เจ็ด คน หนึ่งร้อยแปดแชมเปี้ยนชิพ สองพันยี่สิบ ในเลกแรกรุ่นอายุ สิบสองถึงสิบสาม ปี ที่สนามศูนย์ฝึกฟุตบอลแห่งชาติมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี มี หกสิบสี่ ทีมเข้าร่วมการแข่งขัน ผลปรากฏว่าในรุ่น สิบสอง ปี อัสสัมชัญธนบุรี เอาชนะ เอส เค Academy ได้ สามต่อหนึ่ง คว้าแชมป์ไปครอง ขณะที่อันดับ สาม ได้แก่กิเลนจูเนียร์ และอันดับ สี่ โรงเรียนตั้งพิบูลธรรม ส่วนในรุ่น สิบสาม ปีแชมป์ตกเป็นของการท่าเรือ เอฟ ซี ที่เฉือนเอาชนะกิเลนจูเนียร์ได้ สองต่อหนึ่ง อันดับ สาม ได้แก่ทีม ศูนย์ห้า เดินสายโคราช และอันดับ สี่ ทีมสัมพันธ์ฟุตบอลอะคาเดมี่สำหรับสนามต่อไปของฟุตบอล หนึ่งร้อยแปดแชมเปี้ยนชิพ สองพันยี่สิบ จะมีขึ้นในวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า ตุลาคมนี้ ที่ศูนย์ฝึกฟุตบอลแห่งชาติมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี ในรุ่นอายุ สิบ และ สิบเอ็ด ปีในเลกที่สอง